การเมืองไทยว่าด้วยเรื่องจุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็งประเทศไทยมีรัฐประหารเป็นอาวุธลับสำคัญในการเปลี่ยนรัฐบาล จุดอ่อนคือผู้นำจากการรัฐประหารบริหารงานไม่เป็นสับปะรดขลุ่ย จุดแข็งเราถูกบังคับให้ทนอยู่กับประยุทธ์มา แปด ปี จุดอ่อนพอรัฐธรรมนูญห้ามเป็นนายกรวมเกิน แปด ปี ประยุทธ์กลับอยากอยู่ต่อและตกเลขนับไม่ถึง แปดซะงั้น จุดแข็งเรามีผบ.เหล่าทัพที่สามารถยึดอำนาจมาเป็นผู้นำรัฐบาลได้หลายคน จุดอ่อนแต่ว่าผู้นำแต่ละคนที่มาจากทหารสอบตกการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จุดแข็งเรามีรัฐบาลที่พยายามจะกู้เงินมาแจกอยู่เรื่อย จุดอ่อนแจกเงินทีไรก็ไม่เคยทั่วถึงและไร้ประสิทธิภาพ จุดแข็งสงครามรัสเซียยูเครนเราเป็นผู้ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด จุดอ่อนสื่อเพื่อนบ้านบอกว่าประยุทธ์ถึงเวลาต้องลาออกจะเป็นผลดีต่ออาเซียน แล้วจะไปโกรธเขาทำไม ทั้งในประเทศต่างประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประยุทธ์ออกเถอะครับ